มาได้อะแล้วเอามาให้ไอทำไม
ทำไมล่ะ ที่ไอหามาไอยังให้พึ่งได้เลย
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะพึ่งขายของดีทุกเดือน
ท่านผู้ชม FC ที่รัก
เราไม่อดตายหรอก
มื้อนี้อยู่บ้านจ้ะสิตำบักหุ่ง
ไอจะพยายามนะ จะทำทุกอย่างไม่ให้พึ่งลำบาก
วันหยุดค่ะ
จะได้มีลูกด้วยกัน
ขอบคุณนะ
มื้อนี้วันอาทิตย์จ้า หลังจากกลับจากเมืองไทยนะคะ อยู่ในสภาพนี้เลยค่ะ
ใกล้จะเจ๊งแล้วแหละ
<laughs>
โทรศัพท์ติดๆดับๆอ่ะ
สภาพญี่ปุ่นจ้ะมาทำงาน งานก็บ่ค่อยมีช่วงนี้ก็เลยหยุดจ้ะ
ถึงบ้านแล้วค่ะเฮีย
หยุดเสาร์อาทิตย์
ขอบคุณนะคะ
เดือนนี้หยุดเสาร์อาทิตย์
เอาไว้คุยกันนะคะเฮีย เดี๋ยวเพิ่งลบแชทก่อน
แต่ได้ทำโอวันละ2 ชั่วโมง
กลับมาแล้วเหรอพึ่งซื้ออะไรมาเยอะแยะเลย
บักกอน้องข้างบ้านนำมาให้จ้ะ คนไทย คนไทยในญี่ปุ่นนี่แหละจ้ะ
นี่ไอซ์เพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่มาให้
โหพึ่ง
เพิ่นฝากให้รองเท้า
ซื้อมาให้ทำไม
เอารองเท้ามาให้เพิ่น
ก็โทรศัพท์เครื่องเก่าไอซ์มันไม่ดีแล้วว่า
เพิ่นก็เลยมาเอาของฝากเพิ่น
แล้วเพิ่งขายของได้กำไรเยอะด้วย ก็เลยซื้อใหม่ให้
ก็ถึงว่า
เลยได้บักฮุงมา
ขายของดีแบบนี้นี่เองชวนไปทำงานออฟฟิศก็ไม่ไป
ต้อนมาฝากคืนจ้ะ ในญี่ปุ่นหากินง่ายอยู่แต่ก็บ่ง่ายปานใด
แล้วชอบไหมเนี่ย
ชอบสิ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวจะทำงานหาเงินมาคืนพึ่งนะ
เพราะว่าไม่ทันคนอื่นเขาตามห้าง
ไม่ต้องคืนหรอกเพิ่งซื้อให้ก็คือซื้อให้สิ
มีอยู่
ไอเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้พึ่งแล้วนะแล้วก็ซักชุดให้พึ่งแล้วด้วย
แต่ว่ามันบ่ค่อยทันเขา โอ้ยเสียงไอ้
ขอบคุณนะคะ
ละครพี่น้อง ดูละครไปนำปิดเสียงก่อน อยู่ว่างๆคนเดียวมื้อนี้อากาศดี ก็จะตำส้มตำกินสตะ อยู่บ้านเฮาม่วนเนาะพี่น้องกินกับยาย อยู่กินกับหมู่ตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าอยู่นี่หมู่ก็มีอยู่แต่ว่าก็บ่มาแล้วมื้อนี้ มื้อวานนี่ก็วันเกิดน้องอยู่บริษัทนำกันจ้ะก็บ่ได้ไปฝนตก เพราะว่าปั่นแต่จักรยาน อากาศบ่ดีก็เลยบ่ไปจ้ะ มื้อนี้ก็ว่าสิไปหาเขาอยู่ เขาว่าบ่ต้องมาดอกว่าซั้น เพราะว่าเขานอนเขาพักผ่อนเขาว่าซั้น เขาเมาค้างว่าซั้นปาร์ตี้กันดึกว่าซั้น ฉันก็เลยต้องจัดผู้เดียวจ้ะ จริงก็สิไปตำบ้านหลานนั่นล่ะ หลานก็ว่าเมื่อย <laughs> หลานสาวที่มีลูกน้อยนั่นล่ะ ก็ว่าเมื่อยบ่ต้องมาดอกว่าซั้น ก็เลยบ่ได้ไปแล้วพี่น้องตำกินเองก็ได้ ลุยคนเดียว มาฮู้ว่าบักใหญ่หนึ่ง ตำกินผู้เดียวบ่เบิดดอกนี่ แต่ว่าสับไว้จ้ะ สับไว้หลังจากกลับมาจากทำงานก็ตำอีกบ่เสียง่ายจ้ะ บ่ค่อยเสียง่ายดอกจ้า ต่างประเทศจ้ะ ก็ยังอยู่หน้าร้อนอยู่แต่ว่าก็อากาศดีลงจ้ะอ่อนลง เข้าอากิอากิภาษาญี่ปุ่นอหย่างใบไม้ผลิ ใบไม้ร่วง ใบไม้ ประมาณจั่งซี้ล่ะมั้ง <laughs> บ่ค่อยรู้ เรื่องฤดูนี่ อากิใบไม้ เริ่มจะ อะไร ออกเหรอ แม่มันสิเปลี่ยนสีอากิน่ะสีแดงดอกไม้ใบไม้มันสิเป็นสีแดง โอ้ยคักเว้ยอยู่มาจักปีล่ะ บ่ค่อยรู้เรื่อง อยู่มาโดนอยู่จ้าแต่ว่าบ่ค่อยรู้เรื่อง ก็อยู่โดนอยู่แต่ว่าบ่รู้เรื่องนะ บ่ค่อยรู้เรื่องภาษาญี่ปุ่นเท่าที่ควร เพราะว่าบ่ได้เรียน ครูพักลักจำจ้ะ ปวดหัว เรียนหลายบ่ไหวจ้าปวดหัว ก็อยู่จั่งซี้แหละแต่คนไทยก็มีเด้อจ้าอ้อมแอ้มแถวนี้ อยู่หลังตึกนั่นก็มี3-4ครอบครัวพู้น บ่เหงาดอกจ้าซุมื้อนี้บ่คือแต่กี้ที่ผ่านมาหลายปี เหงามาก หาคนคุยนำก็บ่มีจ้ะ มื้อนี้แดดดีเมื่อวานฝน ว่ามันอยู่ภาคใต้นั่นแหละพี่น้องอากาศประเทศนี่ คล้ายๆภาคใต้บ้านเฮานั่นล่ะอยากตกก็ตกเลยมาเลยจากมา มื้อหนึ่งบ่จักสิฝนบ่จักสิลมก็มี บักฮุ่งงามงามพี่น้อง ขาวจั๊วะหน้าเจ๊ะ โอเคจ้าเดี๋ยวสิตำบักหุ่งสู่ มาจ้า ส้มตำค่ะ FC ที่รัก ตำในบ้านพี่น้องกินแล้วในบ้านตำแล้ว ตำแล้วก็ต้องกินสิคะนี่จ้ะ กาแฟหรือยังคะเช้านี้กาแฟหรือยังอาราบิก้ากาแฟ23 in 1นะจ๊ะ23 in 1จ้ะ นี่จ้ะตำบักหุ่ง <laughs> หน้าตา ตำบักหุ่งก็งามคนก็งามจ้ะ เพราะว่ากินนี่จ้ะ มีดีนะจ๊ะ23ชนิดจ้ะ ตื่นเช้ามาเฮากินอยู่แล้วกาแฟแม่นบ่ เฮากินอยู่แล้วเฮาก็ต้องกินกาแฟ มีคุณภาพจ้ะ แคบหมูใจครับแคบหมูมาขายญี่ปุ่น กินได้หลายซ้ำเนาะพี่น้อง กินบ่เก่งเลี้ยงง่ายๆจ้ะ มาจ้าผักก็ไม่เท่านี้หรอกมื้อนี้ มีไข่มีหยังพร้อม มีบักเขีย เขือเพื่อนเอามาให้ เขือเพื่อนเอามาให้จ้า ตื่นเช้ามาตัวนี้จ้ะก่อนนอน เซรั่ม สนใจทักนะจ๊ะ หลายอย่างค่ะเกิดเป็นมนุษย์หลายอย่าง จูจูจู ไฟเบอร์ไฟเบอร์ หลายอย่างจ้ะพี่น้องเกิดเป็นมนุษย์ มือหนึ่งๆคิดหลายอย่าง กล้วยฟิลิปปินส์จ้ะกล้วยฟิลิปปินส์ลูกใหญ่ลูกยาวเนาะแพง โอ้อยากกล้วยไทยเฮานี่ล่ะแต่ว่าบ่มีกล้วยไทยก็ได้ มาจ้ากินนำกัน กินผู้เดียวดีๆ กินผู้เดียวก็ดีๆแฟนน้องบ่มี มะเขืออ่อนๆรุ่นสุดท้ายว่าสั้น เพื่อนคนลาวมาให้จ้ะ รุ่นสุดท้ายเด้นี่เพิ่นว่า ตำก็สิมีหยังแหน่ฉันตำใส่อันนั้นตัว ใส่หน่อไม้แต่ว่าบ่มีอันอื่นใส่ดอก มาเด้อจ้า บ่เผ็ดแซ่บ อยู่ว่างๆ กินเท่าที่หาได้จ้ะ หน่อไม้มาแต่เมืองไทยพุ่นเด้อจ้านี่ สาวซื้อมาให้เลยเอามา แซ่บ ไม่ต้องเผ็ดเยอะ กินไปค่อยๆเผ็ดไป เผ็ดหลายคือเด็กน้อยม้วนนั่นตำโอ้ยกินน้ำบ่ได้จ้า แบบ โอ้ยอยู่ อากาศประเทศญี่ปุ่นกำลังดี คือบ้านเฮาน่ะจ้าปลายฝนต้นหนาว แซ่บกินผู้เดียวก็แซ่บบัดนี้ ส้มมะขาม ปลาเนื้อเผ็ด กินเผ็ดไม่ค่อยได้ กินได้แต่ตำแจ่วพะนะ <laughs> หมายความว่าจั่งใดกินเผ็ดบ่ได้กินได้แต่ตำแจ่ว อยากรู้ความหมาย อยากรู้ความหมาย อยากรู้ความหมายจังเลย เผ็ด กินผู้เดียวก็แซ่บบัดนี้ กินอยู่บ้านเน่าละหมูหลายปันโท ลองดู ไม่เป็นตะแก่แต่โอ้ยแก่อีหลีรุ่นสุดท้าย นึกว่าอ่อน ลูกนี้ก็อ่อนหน่อยนึงไป ลูกนี้อ่อน โชคดีไปหน่อย อย่ามาให้เรากินลูกแก่ได้ยังไง เราก็แก่อยู่แล้ว ขนมจีนญี่ปุ่นแก้ขัดได้พี่น้อง ก็แซ่บอยู่ รถคันหนึ่งก็บ่วิ่งผ่าน บ้านอยู่ใกล้ทางนี่พี่น้อง มองลงไปข้างล่างนะ ฉันอยู่ชั้น2มองไปข้างล่างก็บ่มี รถวิ่งจักคัน บ่มีรถแล่นเลย วันพักผ่อน ข้างนอกเหมือนอ่อนนะจ๊ะ ข้างในนี่แก่จ้ะ โอ้ยสั่นกับเพชรอ่ะ กินไข่ดีกว่าจ้า อร่อย พรุ่งนี้ลุยงานต่อจ้ะ ชีวิตมีคุณค่าอยู่ญี่ปุ่น อายุมากแล้วก็มีงาน สิ้นเดือนมารับเต็มๆจ้ะ อยู่ญี่ปุ่นนี่เขาดูคนจ้ะ ผลของงาน ไม่ใช่ไปสมัครงานแก่ๆไม่เอานะจ๊ะ ญี่ปุ่นรับหมดจ้ะ เข้าไปแล้วทำได้ไหม คนญี่ปุ่นให้โอกาสคนเสมอ ในบางเรื่อง บางเรื่องเขาก็ไม่ให้นะจ๊ะ ทำผิดต้องลงโทษ อิ่มจ้า กินคนเดียวมันก็แน่เลยพี่น้อง เดี๋ยววันหน้าชวนน้องๆมากินด้วย วันนี้เพิ่นพักผ่อนเพิ่น โอเคได้จ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ประนอม Channel เนี่ยจ้า อยู่ต่างประเทศมันเหงา คอมเมนต์มาได้จ้าเด้อ อยากมีเพื่อน คอมเมนต์มาไว้เด้อจ้า เดี๋ยวตอบ วันนี้วันหยุด กินแล้วก็สิออกไปข้างนอกจักหน่อยนะจ้า หาเลาะ ย่างเล่นน้ำแดดน้ำหยางอากาศดีจ้ามื้อนี้แดด แดดร่มลมตก มันทำงานต่อจ้ะ โอเคจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ